ภายนอก เราจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรก็ตาม จะมีมาตรการมากน้อยขึ้นมาอย่างไรก็ตาม แต่ภายในจิตในใจของแต่ละท่านแต่ละคน อย่าย่อยหย่อน อย่าอ่อนแออย่าละหลวม เพราะการย่อหย่อนละหลวมอ่อนแอนั้นไม่เป็นคุณไม่เป็นประโยชน์ต่อพวกเราเลย ความเข้มแข็งความอดทน ความใส่ใจในการต่อสู้ ภายในจิตในใจของตนเองนั่นแหละเป็นความสำคัญอย่างยิ่ง เราต้องเราจะต้องยืนอยู่ให้ได้อย่างมั่นคง ในท่ามกลางของกระแสคลื่นลม จากโรคภัยไข้เจ็บจากความแปรเปลี่ยนไปของบ้านของเมืองอะไรต่ออะไรให้ได้ เพื่อรอวัน สุขสงบที่จะเกิดขึ้นมา ในวันข้างหน้า เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อมีเกิดขึ้นมาก็ต้องมีดับไป มันไม่มีหรอกสิ่งใดเกิดมาแล้วจะคงเส้นคงวาอยู่ตลอดเพราะโลกนี้เป็นเป็นโลกอนิจจัง เพราะฉะนั้นในขณะนี้สิ่งต่างๆทั้งหลายเข้ามาแวดล้อม ในชีวิตในตัวของพวกเรานั้น เป็นสิ่งที่ไม่พึงปรารถนาไม่น่ายินดีเราก็พยายามประคับประคองตัวของเราเอง ให้ผ่านพ้นสิ่งเหล่านี้ไปได้ เหมือนกับการเดินทางของเราเนี่ยแหละ เมื่อเราไปเจอถนนขรุขระ เราจะมานั่งลงตีอกชกตัวทุบหัวทุบแข้งตัวเอง ว่าทำไมจะต้องเป็นกูทำไมต้องเป็นกู มันก็เป็นเป็นการทำลายตัวเองซ้ำเติมเข้าไป ไหนล่ะเจอถนนขรุขระแล้วต้นแล้วตัวเองยังต้องมาตีอกชกตัวอีกซ้ำเติมตัวเองเข้าไปอีก มันจะเป็นความฉลาดได้อย่างไรล่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อเรามาเจอถนนขรุขระ เราก็ต้องสร้างกำลังจิตกำลังใจให้เกิดขึ้นแก่เราว่าเออถนนมันก็มีขรุขระนะแต่มันไม่ได้มีขรุขระตลอดไปหรอก มันมีมันมันก็ต้องมีราบเรียบด้วย แต่ขรุขระนี่ขรุขระเป็นหลุมเป็นบ่อนี่ทางบ้านทางบ้านหลวงพ่อเขาเรียกตลุกนี่ไอ้โอ้ยไปเจอตลุกไปเจอตลุกไงถนนมันเป็นหลุมเป็นบ่อนะตลุกตลุกเนี่ยถ้าคนคนไปไประยองไปเจอคำนี้ล่ะอาจจะไม่เข้าใจก็ได้นี่ เขาบอกไปเจอตลุกจะตลุกมันอะไรวะตลุกนี่ใช่ไหมเออเป็นแบบนั้นมันมันคำพูดบางทีมันก็เปลี่ยนแปลงไปก็คือมันคุคุขะขะเดี๋ยวไป เราก็แบบเราก็ต้องสร้างกำลังจิตกำลังใจให้เกิดขึ้นว่าเออข้างหน้ามันก็มีราบเรียบ มันไม่ได้มีขรุขระอย่างนี้ตลอดไปหรอกแต่ในขณะนี้เมื่อมันขรุขระเราก็ต้องระมัดระวัง อย่าประมาทอย่านอนใจ อย่าให้ถึงกับล้มลุกคลุกคลานเราก็ค่อยๆหลบหลบหลีกหลีกเลี่ยงเลี่ยงไปให้ผ่านพ้นขรุขระไปจนไปกระทั่งไปเจอไอ้ความราบเรียบของถนน ใช่ไหมไอ้ชีวิตของพวกเราไอ้สภาพแวดล้อมในขณะนี้ มันก็เปรียบเหมือนถนนที่ขรุขระนั่นแหละสภาพแวดล้อมของเรามีภัยมีอันตรายมีจากเชื้อโรคอะไรต่ออะไรต่างๆเราก็ระมัดระวังให้มากขึ้น ระมัดระวังดูแลรักษาตัวตนเองให้มากขึ้น อย่าอย่านอนใจ แต่เก่าก่อนเราไม่ได้เจอขรุขระแบบนี้เราอาจจะนอนใจเราอาจจะเพลิดเพลินไปวันหนึ่งวันหนึ่งไม่ว่าจะกินจะอยู่จะหลับจะนอนหรือจะเกี่ยวข้องกับผู้นั้นผู้นี้เราก็มีแต่ความนอนใจ มีปล่อยตัวสบายๆแต่ขณะนี้เราต้องเตือนตัวเราเองแล้วว่ามันไม่ได้เป็นขณะปกติของเราที่เราผ่านมา เป็นขณะที่สภาพแวดล้อมของเรา มันล้วนแต่เป็นภัยเป็นอันตรายต่อเราได้ทุกเวลาเพราะฉะนั้นเราก็ต้องระมัดระวังประคับประคองตัวเองให้ผ่านพ้นสิ่งเหล่านี้ไป แล้วสักวันหนึ่งข้างหน้าของเราอีกไม่นานนี่หรอกมันก็จะมีความราบเรียบมีความสงบสุขเกิดขึ้นมาเพราะในขณะนี้เจ้าหน้าที่บ้านเมืองเขาก็ไม่ได้อยู่นิ่งเฉยเขาก็พยายามที่จะหาหนทางมาป้องกันมาแก้ไขมาชำระ ผู้ที่มีหน้าที่เช่นทางสาธารณสุขต่างๆทั้งหลายเขาก็ระดมกำลังสรรพกำลังหรือสรรพเครื่องมือทั้งหลายที่จะเข้ามาช่วยเหลือเข้ามากำจัดปัดเป่า ไอ้ไอ้ไอ้โรคร้ายต่างๆทั้งหลายเหล่านี้ให้มันหมดไปให้มันเบาบางไป เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเป็นกำลังจิตกำลังใจให้แก่เจ้าหน้าที่ทั้งหลายเหล่านั้นได้ แล้วเราพอจะสนับสนุนเจ้าหน้าที่ต่างๆทั้งหลายผู้ที่มีหน้าที่เหล่านั้นได้อย่างไรตามกำลังของเราเราก็ยินดีพอใจที่จะสนับสนุน เขาไปตามกำลังของพวกเรานั่นแหละแต่หลักสำคัญก็คือตัวของเราเองต้องดูแลรักษาตัวของเราเองก็เป็นการช่วยเหลือสังสังคมส่วนหนึ่ง ส่วนจิตใจของเราเราก็ต้องให้ดักแน่นมั่นคงด้วยความมีธรรมะเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง เพราะฉะนั้นการภาวนาการเดินจงกรมของเราอย่าย่อหย่อนเด็ดขาด เพราะการเดินจงกรมการนั่งภาวนาการทำความเพียรนี่แหละที่จะสร้างกำลังจิตกำลังใจให้เกิดขึ้นมาให้จิตใจมีความตั้งมั่นหนักแน่นมั่นคงเมื่อจิตใจเป็นจิตใจที่มีความตั้งมั่นแล้วมีกำลังจิตกำลังใจขึ้นมาไอ้กำลังจิตกำลังใจหรือความตั้งมั่นของจิตใจนี่แหละจะเป็นเกราะคุ้มครองปกปักรักษาแต่กายของเราอีกส่วนหนึ่งเพราะกายกับใจมันก็เกี่ยวเนื่องถึงซึ่งกันและกันถ้าจิตใจมันอ่อนแอ มันก็ไปทับถมดึงจูงให้ร่างกายอ่อนแอมาด้วย ถ้าจิตใจเข้มแข็งมันก็ไปหนุนส่งร่างกายให้เข้มแข็งไปด้วย เพราะฉะนั้นมันก็เกี่ยวเนื่องถึงซึ่งกันและกันไอ้ความอ่อนแอนั้นมันไม่เป็นมันไม่เป็นมงคลหรอกความอ่อนแอความ ความอ่อนแอนั่นมันมันเป็นเสนียดต่อบุคคลนั้นอย่างแท้จริงเนี่ยความอ่อนแอที่มีอยู่ในบุคคลใดก็ตามมันไม่ได้เป็นคุณเป็นประโยชน์ต่อผู้นั้นแหละไอ้ความแข็งแรงนี่ความแข็งเข้มแข็งนี่สิจึงจะเป็นมงคลแต่ความเข้มแข็งนี่มันเป็นของดีแต่ความแข็งกระด้าง ความแข็งแข็งกระด้างนั้นก็ไม่เป็นมงคลเพราะฉะนั้นจึงจำไว้ง่ายๆว่า แข็งกระด้างและอ่อนแอนั่นมันเป็นเสนียด แต่ถ้าแข็งแรงและ แข็งแรงและอ่อนน้อมความอ่อนก็ต้องให้เป็นอ่อนน้อมแข็งแรงและอ่อนน้อมนั้นเป็นเสน่ห์อย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นถ้าพวกเราพากัน รู้จัก รู้จักอ่อนรู้จักแข็งสิ่งใดควรอ่อนแล้วก็อ่อนส่วนใดควรแข็งเราก็แข็ง ในส่วนนั้นอันนี้แหละที่จะนำพาชีวิตของพวกเรา ประคับประคองไปได้อย่างปลอดภัยแล้วก็มีความเจริญก้าวหน้าในการประพฤติปฏิบัติทำยิ่งยิ่งขึ้นไปเพราะฉะนั้นก็ขอให้พวกเราทุกท่านทุกคน แม้จะดูกักตัว แม้จะปิดประตูวัดก็ตามแต่การประพฤติปฏิบัติอย่าให้ย่อยหย่อนให้มีความตั้งมั่นหนักแน่นมั่นคงมีสติที่จะกำกับรักษาจิตใจของเราให้อยู่กับพุทโธพุทโธอยู่เสมอแม้การพิจารณาธรรมของพวกเราก็ตามจะพิจารณาอนิจจังทุกขังอนัตตาหรือพิจารณาอสุภะอสุภังก็ต้องมีสติกำกับจิตให้อยู่กับการพิจารณาอย่าให้ปลีกแวะออกนอกลู่นอกทางเมื่อเรามีสติกำกับจิตไว้อย่างสม่ำเสมอแล้วจิตของเราก็จะไม่ปลีกแวะออกนอกลู่นอกทางจากบทธรรมที่เรายกขึ้นมาเป็นงานของจิตอย่างแน่นอน ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วจิตใจของเราก็จะมีแต่ความเจริญก้าวหน้าในธรรมะยิ่งยิ่งขึ้นไปเพราะเรามีสติตามรักษามีปัญญาคอยแนะสอนอย่างสม่ำเสมอนี่แหละจึงจะเป็นความเจริญในธรรมของนักปฏิบัติธรรมทั่วไปเพราะฉะนั้นก็ขอให้พวกเราทุกท่านทุกคนน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติด้วยความเข้มแข็งด้วยความอดทนด้วยความภาคความเพียรและก็ระมัดระวังในสภาพแวดล้อมในความเป็นอยู่ของเราให้พร้อมสมบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อความเจริญในธรรมของพวกเราด้วยกันทุกท่านทุกคนเออ รับพรนะรับพร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังขิปเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโส ยะถา ง เดโย วิวันจันตุสัมภะโร โกย โดยสตุมาเตภวัตวันตารายโย เขียนเทียงคายโยโกยภาวะ ภิวาทนาเสียง สานิจังวุฒายปัจจายโน จัตตารโอธรรม วันทันติอายุวันโน สุขัง ภาลัง รัตนตยานุภาเวนะ รัตนตยเตยสัง
โลกาโล
โลขพยาเวลาโสกาสัตตุจุปัทวาน อาเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสโต ชายาเสติทนังลาพังโสติภาคยังสุขังพลัง เสริอายุจวันโนจาโภคังวุติจยสวาน สาตาวาสาจะอายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังการังรักขันตุสัพพเทวตา สัมภพุทธานุภาเวนะสทาโสติภวันเต ภาวะตุสัพพมังการังรักขันตุสัพพเทวตา สัมปธรรมานุภาเวนะสทาโสติวันตุเต ภาวะตุสัพพมังการังรักขันตุสัพพเทวตา สัมปสังฆานุภาเวนะ สทาโสติ ภาวันตุเต จัดอาหารทานกันเด้อจัดอาหารทานกัน ดูแลแบ่งปันกันไปเด้ออาหารดูแลช่วยเหลือกัน ทานอาหารกันซะก่อน